สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ ที่ ศาลเจ้าพ่อกิมทงนะฮะ ทะเลกาหลงนะครับ สะพาน ชายทะเลกาหลงนะฮะ
ว่าไม่เจอปู เยอะเลย
ปู
ลงไปไม่เอาขึ้นนะ
<laughs>
ปล่อยเลย ไม่ขึ้น พ่อดูเขาหานี่
อุดมสมบูรณ์
เขาหาอะไร
ไหน
ไม่เห็นมีเนี่ยคน
หาอะไรไม่รู้ หาปูหรือเปล่า
ทำไมต้องหา ปูเต็มเลยนะ ปูน้อย นี่ใช่ไหมที่เขาเอามาทอด
นี่เป็นคลอง นี่เป็นคลองไปนู่น เข้าหมู่บ้าน อันนี้ก็เรียกหมู่บ้านอะไรนะเมื่อกี้ หมู่บ้านกาหลงเหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่ดิหมู่บ้านอะไรวะ หมู่บ้านอะไรสักอย่าง ลืม นู่นสะพานสายลุง เดี๋ยวจะไป
ก็มีสะพานที่ลงมาเรื่อยๆ
อันนี้ชายทะเลกาหลง นี่ก็ถมที่ออกมาทะเล ศาลเจ้าพ่อกิมทง กิมทง กิมทง
นกมันก็มาหากินปูนี่แหละเยอะเลยนก
อุดมสมบูรณ์
อิ่มเลย
นั่นก็ ทะเล นู่นไปภาคใต้นั่นน่ะ นี่ไป ชลบุรี สมุทรปราการ บรรยากาศ ก็กี่โมงแล้วเนี่ย
11 โมง
<laughs> ก็เริ่มร้อนละ อากาศเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง
ร้อนมาก
ฮะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก ชายทะเลกาหลง ปลาน่าจะเยอะนะเนี่ย อุ้ยเวียนหัวเอ้ยเขาทำอะไรเนี่ย
อืมเป็นหัว
ก็เอา
ไม่ดังเลย
ดักปลา
ใส่มอง ใส่มอง
ใส่ม่อง
ใส่มอง
ใส่ม่อง
มาใส่มอง เออก้มมือมาเวียนหัวดูน้ำ
เออเวียนหัว <laughs> เป็นคนที่เจออะไร
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
แบบนี้ เหมือนในโบนะโบมาแบบนี้บนโบอกแตก จำได้ไหม นี่
เห็นขึ้นแล้วอ้วกแตก
สุดสะพาน
อ่ะถ่ายไปฝั่งนู้นอ่ะแท็กซี่ไปฝั่งนู้น
ไอ้ฟัง เลี้ยวไปทางไหน
ไปทางทะเลสิ เฮ้ย เดี๋ยวเขาตก เดี๋ยวเขาตก เอาละเก็บบรรยากาศ
ถ่ายรูปก็ไม่เห็นหน้านะครับเพราะว่า
ไม่เห็นหรอกจริง
แม่งมาทางนี้ ถ่ายรูปก็ไม่เห็นหน้าเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดเยอะ
ๆเอาแค่นั้นแหละคนเยอะ เป็นเทศกาล
หน้ากาก
เฮ้ยถ้าน้ำขึ้นมันจะประมาณไหนขึ้นไปถึงนู่นเลย
ใช่ อันนั้นคือสะพานที่เราจะไป อีกใช่ไหม หรือว่า
ไม่ต้องแวะละ
ต้องแวะแล้วเห็นแล้ว
นี่ตรงนี้สวยกว่า
<laughs>
ไปสถานีต่อไป
เดี๋ยวเราจะไปดอนหอยหลอดต่อ
ดอนหอยหลอด
ใช่ไหม อันนี้ก็ทำเขื่อนนะเขื่อนกั้นน้ำสอบ เขื่อนกั้น
ไม่มีมาปลูกป่าชายเลนเหมือนแบบ หาด
ไง ป่าชายเลน
ไม่ร่มเราก็มีไม่เอาหรอก
เออ
อย่างนี้แหละ
ไป
ตึกถึกดี
จ้ะสวัสดีเพื่อนๆกัน
ไปแล้วค่ะ ไปสถานีต่อไป
จบ
จบค่ะ